ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Shadow TV กับการถ่ายทำ Skyblock เอาชีวิตรอด แขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือคุณ Hero Project ที่เห็นมาจาก Channel ฟีฟิตไอ ช่างเถอะไหนแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผม Hero Project ครับจาก Channel VI Channel
อ๋อครับผม โอเค แล้วการใช้ชีวิตรอดใน วันแรกนี่ต้องทำไงบ้างครับ
ตัดไม้ครับแล้วก็ขุดหินแล้วก็เราก็จะต่อ พื้นนะฮะ
จะว่าไปมีหินให้ขุดด้วยเหรอครับ
เราต้องทำสิครับถามได้
อ๋อใช่ครับใช่เอ้าเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคไม่มีใครเห็นโอเคนะไม่มีใครเห็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ
กรรม
เราก็มาเริ่มใช้ชีวิตรอดกันเลยดีกว่า เออ เออ เช็คของในกล่องก่อนมีอะไรบ้างเนี่ย ใยแมงมุมนี่มีด้วยนะไว้ทำอะไรเนี่ย
ไอ้แมงมุมเอาไว้ทำ อะไรวะทำเตียง
โอ้ใช่ใช่ มี12อันทำขนแกะได้แค่3อันฮะไม่ไหวไม่ไหว ขุดไม้ก่อน
ตัดไม้สิ
ตัดไม้ก็ได้
กรรม
ใช้มือ
ตัดไม้ทำลายป่า
ต่อยไม้แทนแล้วกัน ต่อยไม้แป๊บ
เฮ้ยสปริงตก
ฮะ
ตกไปอันหนึ่ง
โอ้ยังเหลืออีก เดี๋ยวรอเก็บด้วย
รอมันเด้งดีกว่า
เดี๋ยวตกหมดนี่น้ำตาไหลเลย ถ่าย part เดียวจบคนอื่นเขาหลาย part กันนี้ part เดียวจบเลิกเล่นเลยไม่มีต้นไม้ให้ขุด
กรรม
อ๋อเมื่อไหร่มันจะลงมาเนี่ย โอ้ เสียจริงๆเลย ไม่นะ <laughs> ไฟไม้จะหมดต้นแล้ว ใบไม้ก็จะหมด
เอาเฮ้ย
เฮ้ยใบไม้จะหมดต้นแล้วยังไม่มีต้นกล้าหล่นลงมาเลยเนี่ยหล่นหายไปแล้วต้นหนึ่ง โดดลงไปเก็บทันไหมเนี่ย
คงไม่ทันหรอก
คงเอ้ยยังไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหรุนมากลงมาเร็ว เฮ้ย
ต้องมีหน่วย
เด้อ
Security คอยรับหลายๆคน
เราจะต้องคอย save แบบคอย save เพื่อไม่ให้เกิดอันตราย รอ
เราก็มารอ
อยู่บนนี้อะ
ต่อยเลยไหม
ต่อยเลยเหรอ
หรือว่าไง
แล้วแต่เลยขุดเลยก็ได้
เออเลยแล้วกัน
เฮ้ยหล่นลงมาแล้วโอ
เฮ้ย
้ ได้แล้ว
เดี๋ยวค่อยปลูกแล้วกันเพราะพื้นที่มันยังไม่พอ
โอเคงั้นตอนนี้ก็เริ่มขุดดินได้เลย โอ้ในสุดเราได้ทำอย่างต่อไปสักทีหลังจากที่รอ save ไม่ให้ต้นไม้หล่นลงไปข้างล่าง โอ้ my god เดี๋ยวเหลือบล็อกยาไว้ข้างบนสักอันหนึ่งแล้วกัน
เป็น แป๊บนึงครับเสียงเกมดังเกิน
อ๋อครับผม
ไม่ได้ยิน
ครับผมได้เลยครับ โอเค ขุดต่อไปขุดต่อไป เออทำไมทรายมีให้
ขุดอยู่ไม่ใช่ล่วงนะเนี่ย
ทำไมทรายมีให้เยอะจังเลย ช่างมันเถอะสงสัยอังกฤษไปเอง โอ้การใช้ชีวิตรอดในค่ำคืนแรกบนสกายบล็อกนี่มันช่างยากลำบากยิ่งนัก ตอนนี้คุณไอซ์ใช่ปะชื่อไอซ์ใช่หรือเปล่าครับ
ครับใช่ครับ
อ้าวขุดหมดเลยเดี๋ยว
เฮ้ยแล้วน้องชื่ออะไรเนี่ย เอา
ไปรอยาลงมาเกิดข้างล่างก่อน
เฮ้ยเกือบขุดไอ้บล็อกนี้
ไม่เกือบไปแล้วนะ เกือบได้
คงไม่ทันนะ
อ๋อของสงกรานต์นั่นเองคงไม่ทัน เกือบได้
ไอ้บล็อกทรายอันนี้ขุดออกนะ
ขุดออกเลย เกือบได้ใช้ชีวิตรอด part เดียวจบแล้วนะ
ยังไงต่อฮะ
เราจะทำเครื่องปั๊มหินกันนะครับตาม step โมโซโตลิง
ทำ
มันก็จะต้อง อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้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  แล้วก็อย่างนี้ ไม่นะ ดินตก
อ้าว
แล้วก็อย่างนี้แล้วก็
แล้ว
แล้วก็
ก็จากเราไปครับ
แล้วก็วาง ตรงนี้ ก็ปิดตรงนี้ แล้วก็วางน้ำตรงนี้ แล้วก็ พิว เอา
อ้าว
ไม่พิวอะ แล้วก็พิว
เฮ้ยมันต้องเอาลาวาก่อนไม่ใช่เหรอ
เนี่ยได้
นั่นแหละ เอ้ยหยิบ
โอ้บอก แค่นี้ก็ได้ที่ขุดหินมาแล้ว เดี๋ยวรอย่างลงมาเกิดข้างล่างก่อนเอ้ยกดผิดโอเคย่างลงมาเกิดข้างล่างแล้วขุดเลยเปล่า
เดี๋ยวรอให้มันลามกว่านี้ก่อนเผื่อผิดพลาด
โหรอให้ลุกลามด้วย
ส่วนในอันนี้ก็ขุดออก
เดี๋ยวทำสัก3 part ก่อนละกัน โอ้โห ก็ใช้ได้อยู่นะใช่ใช่ อ้าว
อ้าวมันต้องอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ต้องปิดอย่างงี้ป่ะมันถึงจะไม่เป็นน้ำแข็ง
ใช่ จริงๆลาวาไม่ต้องปิดก็ได้นะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยอ้อ
เฮ้ย
เอื้อโอ้ลาวาทะลัก
น้ำลาวาแตก
โอเคขุดตรงนี้แล้วกันโอ้โห ที่ปั๊มหินทำได้หวาดเสียวมาก
อ่า
วันนี้ก็จะมาขยายพื้นที่กันแบบโคตรจะเป็นระเบียบเลยนะครับณจุดนี้นะ ตามที่ผมสัมผัสได้
ทำได้
แล้วหญ้ามันจะลามไปฝั่งนู้นไหมเนี่ยโอ้ โอ้ไม่
ลามลามลาม
ขยายพื้นที่ก่อน
เรายังไม่ได้ขุดหินเลยอะ
ต้นไม้ยังไม่ได้ปลูกเลย อ่ะ จะว่าไปเอาไม้ไปเลย
เย่
การที่เราพูดคุยกัน
หนึ่งสองสาม
การพูดคุยกันให้สมจริงยิ่งขึ้นเราจะต้องขยับหัวใน Minecraft ด้วย โอเคสวัสดีครับ
ผมพยายามจะทำอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับอ๋อ
ก็รู้สึกเป็นใจนะครับมาอยู่ในสกายบ็อกนะฮะ
โอ้โห ไอคนที่เห็นนะไม่แหละครับแต่คนที่ทำรู้สึกเหมือนจะมึนหัวนะครับ
ใช่
เพื่อความปลอดภัย
ผมจะแบบ
เขาเอาของใส่กล่องไว้ก่อนเดี๋ยวเหมือนคราวที่แล้วเล่นเล่นกันเอาของใส่ไว้ตัวตกลงไปหายหมดเลย สุขก็ได้ทำสกายบล็อก part เดียวจบ โอเคต้นไม้ปลูกตรงไหนดีเชิญให้คุณเป็นคนเลือกครับหลังจากที่ดูฮวงจุ้ยแล้ว
ครับ
ควรจะปลูกตรงไหนดี
ฮวงจุ้ย ตรงนี้เลยละกันนะฮะ ดีสุดละเพราะว่ามันไม่มีอะไรมาบังเลย
โอเคงั้นเราก็ปั๊มหินกันเลยดีกว่า อ้าวเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วไง
อ้าว ไม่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 เป็นไรน้ำมันไหลอยู่แค่นี้
อ๋อใช่ลืมไป
มันตกลงไปไง
ขุดลงไปแล้วลืม
งั้นเราก็ห้องต้องตรงนี้เลย
โอ้โหตอนนี้สกายบล็อกเราสวยงามมาก เดี๋ยวลงมาทำชั้นล่างดีกว่าไว้รอหินเยอะๆก่อน
อ้าว
อ่ะเฮ้อโอ้ ขึ้นมาขึ้นมา
จริงๆมันมีวิธีทำไอ้นี่นะไอ้ cobblestone generator ที่สามารถใช้ได้สองคน
ใช่แต่ ตอนนี้ยังไม่ขอทำดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
ใช่
ความปลอดภัยว่าจะไม่ได้ผ่านเดียวจบของเขาที่แล้ว
อ้าว
เดี๋ยวหลังทำจบ3 part เดี๋ยวก็ขอไปดู
หินลงมาไปหมดเลย
channel พี่หน่อยสักกันว่าทำไมชื่อมันคุ้นเหลือเกิน โอเค
นั่นแหละครับ
ตอนนี้ผมก็กำลังช่วยพี่เขาอยู่นะโดยการช่วยให้กำลังใจ อ้าวสู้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 ช่วยให้กำลังใจอยู่
กำลังใจที่ดีเสมอ
โอ้สู้ครับสู้สู้ช่วยขุดต่อไปให้ได้สัก2,800บล็อกเลย ใน10 ปีข้างหน้า เดี๋ยวไปตัดภาพเดี๋ยว10 ปีผ่านมา
ทำ
โอเคตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้
อ้าว
ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วละ เอ้ยพี่มีไม้เหลือปะ ไม้ไม้ไม้
มี
ขอหน่อยขอหน่อย
ใส่ขัง
โอ้โหนี่คือคลังสินค้าสินะ เท่านี้ก็คงพอแล้ว โอเค จะว่าไปก่อนถ่ายลืมถ่ายรูปไปทำปกคลิปนี่นะช่างมันเถอะหารูปใหม่ก็ได้
มันทำอย่างนี้เลยก็แคประหว่างเล่น
อ๋อการใช้ชีวิตรอดอย่างยากลำบาก สุดจะบรรยาย โอ้ดินมีเหลือเยอะนะ
จะบรรยาย
ขอใช้หน่อยแล้วกัน โอเค แค่นี้ก็คงจะไม่ตกเอ้ยเอ้ย เกือบหล่นแล้วมั้งล่ะหล่นแบบดิจิตอล
โอ้ย
เปิดปิดเปิดปิด โอเคตอนนี้ได้เห็น
ลงลาวากันจัง
โหนี่มืดแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหมืดไปจริงๆหมายครับหมายครับวันหนึ่งนี่มันใช้เวลากี่นาทีเนี่ย ประมาณ
10
15 นาทีใช่ปะ
ไม่รู้อะเช้า10วันหนึ่งเต็มเต็มก็20มั้ง
ก็น่าจะประมาณ20 นาทีนะ
อันนี้รู้ ไม่แน่ใจ
โอเคมาเดี๋ยวผัดกันขุดบ้างดีกว่าพี่ไปหาทำอย่างอื่นแล้วกันผมขุดต่อเอง
อ่ะ
โยนมาเลย โอ้โห ยังไม่พังเลย เฮ้ยเดี๋ยวมีอาหารไหมนะ
อ่ะเออไม่มี
เอาสวยยังไง แต่ต้องปลูกกระบองเพชรมาไว้กินแล้วล่ะ ถ้ากินได้นะ
แต่ว่าแต่ทำไมหลอดอาหาร มันยังไม่ลดนะ
ตอนนี้หลอดอาหารลดไป3หลอดกับอีกเสี้ยวหนึ่งแล้ว น่าเศร้าจริง
อ๋อผมยังไม่ลดเลย
เดี๋ยวอีกประมาณ part 3มันก็จะมีผู้รอดชีวิตลอยจากไหนไม่รู้มาร่วมใช้ชีวิตรอดใน Skyblock กับเราด้วย
เอ้ยเดี๋ยว ทำให้มันขุดได้หลายๆคนเลยดีกว่านะ เพราะหินก็น่าจะเยอะพอละ
แต่ โอเคตามสบายเลยผมขอขุดก่อน ใกล้พังแล้วของ
ขอน้ำแป๊บหนึ่ง
ครับผม โอเค
แป๊บหนึ่งนะ
ครับครับ เฮ้ย น้ำสวยแล้วลาวาไหลลาวาไหลเออ โอ้ดีเนี่ยมันมาทางนี้
ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรละ
เดี๋ยวทำน้ำ infinity ดิ ใช่น้ำ infinity อ้าว ไหลหมดเลย
คุณเลือกคุณเลือกคุณเลือก อ่า เฮ้ยระวัง
ไม่ต้องห่วงครับเพราะผมมีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้มา เกือบ2 ปี
ทั้งเชี่ยวและชาญ
นี่มันต้องอย่างนี้นี่เพื่อความง่ายในการขุด เอาไหลมาทางนี้อีก แป๊บนึง
อืม
นี่มันต้องอย่างนี้แล้วก็จะได้ขุดได้เรื่อยๆเลยแบบไม่ต้องพักนี่ลงไปอยู่ในนี้เลย ทักษะ ฝีมือล้วนๆอ้าวหมด
เฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
แค่นี้ก็ยืนขุดอยู่อย่างนี้ได้เลยเรื่อยๆโดยที่ไม่ตาย ยกเว้นจะมีใครมาเปิดลาวาไว้
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชม
นั่นและนั่นก็คือสิ่งที่เลวร้ายสุดเวลาที่เรากำลังขุดอยู่เราจู่ๆมีใครที่ไหนไม่รู้มาเปิด นั่นก็คือทำใจเดี๋ยวตัวไว้อะไรได้เลย ให้ลงไปทำชั้นล่างก่อน
ระวังด้วย
อือ โหการทำชั้นล่างเป็นอะไรที่เสี่ยงมาก โอ้ โอ้ยเกือบหล่น โอ้ยโอ้ยตกใจหมดโอ้
โอเคทำไอเนี่ย เลเตอร์ที่สามารถใช้ได้สองคน
โอเคตอนนี้ก็ได้ชั้นล่างละขึ้นบนดีกว่า
เย้
รู้สึกแปลกๆเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
เฮ้ย
โอเค วางหินไว้ตรงนี้แล้วก็วางนี้ไว้ตรงนี้แทนใช้ได้ก็ใช้ได้อยู่นะ
แป๊บนึงนะ
เอาแล้วว่าหาย
จะเปลี่ยนดินเป็นหิน
เดี๋ยวพี่
เอ้ยเกือบล่วง
บอกหญ้า เกิด บอกหญ้าเกิดบนพื้นยัง
อ้าว
ถึง <laughs>
เอาแล้ว
อย่างนี้ก็คงใช้ชีวิตรอดแบบไม่มีบล็อกยาโลกสีเขียวก็หายไปกับตา อ้าวกลายเป็นน้ำแข็ง
กำ
กำเบยอีอี อ้าวแล้วนี่มันเป็นตัวอะไรเนี่ย
อ่ะอันนี้ที่ขุดนะ
อ๋อโอเค
เรา คงไม่เล่นแบบ เล่นขนาดนั้นหรอก
เราก็คงจะต้องใช้ชีวิตรอดบนพื้นดินที่แห้งแล้ง
ใช่ เกิดจากความผิดพลาดนะฮะ
ขุดเป็นความผิดพลาดของ ฮีโร่โปรเจกต์ที่เฮดนั่นเองซึ่งเขา
นั่นแหละครับ
ลืมตัว <laughs> บ่อยมา ตรงนี้ก็ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ปกติจะสร้างฐานก่อนไง
ขุดตรงนี้ก็ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ปกติไม่ได้ทำแบบนี้หรอกจะทำฐานหินก่อนแล้วค่อยขุดดินทีหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมนุษยชาติครับ
ทำไมครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันผม
คุณเห็นอะไรไหมครับ
เห็นครับ
บล็อกหญ้า
โอ้บอกยายังตายไม่หมดครับ โอ้โห ตอนนี้มามนุษย์ชัดชาติ ช่างมันเถอะอันนี้มนุษย์
ระยะชาติ
อันนี้เอาง่ายๆกันตอนนี้มนุษย์โลกได้มีความหวังอีกครั้งนะครับ ว่าจะมีบล็อกหญ้าเกิดบนพื้น โอ้
ผมยังมีความหวังเสมอ
ไว้ใต้น้ำมันจะไม่หายไปเหรอ
เราต้องก็กำลังคิดอยู่จะหาอะไรมาปิด
เรื่องใหญ่แล้ว โอ้บล็อกหญ้าบล็อกสุดท้ายของโลกนี้ เราจะไม่มีวันได้เจอมันอีกแล้ว
มีหินไหมครับมีหินไหมฮะ
มีครับ มีเต็มเลย เอาไปเลยไปเลยไปเลย
ขอสอบเออ
เอาไปเลยไปเลย
เราต้องทำอะไรหลายๆอย่างนะฮะ
โอ้เอ้ยล่วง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 โอ้โห
กรรม
ผมมีวิธีง่ายๆนะครับ ในการเราก็จะมาแบ่งปันกับทุกคนที่ต้องการจะรู้นะครับ ซึ่งผมไม่เก็บไว้คนเดียวแล้วก็ไม่ได้จดลิขสิทธิ์ด้วย นี่ว่าเล่น Skyblock เธอไม่ได้เล่นแบบ hardcore เธออาหารใกล้หมดก็ให้โดดลงไปข้างล่างแค่นั้นแหละ แล้วก็เกิดใหม่
นั่นแหละครับ
หลอดอาหารก็เต็มอีกนะครับ โหวิธีที่ดีมาก เป็นวิธีที่โกงที่สุดใน3โลกเลย โอเคเกิดใหม่ละ หลอดอาหารเต็มละ ขุดได้ที2คนสินะ เดี๋ยวผมขุดด้วย
ใช่
ไม้หมด โอเค วันนี้ก็จะมา เราก็จะไม่ช่วยเชียร์เราวันนี้จะไปช่วยขุดแทน มาขุดคนละที่ อุ้ย อุ๊ย ล่วง
เอา
ผมขุดตรงนี้แล้วกัน
เอองั้นขุดด้านนี้
โอเค วันนี้คงไม่มีอะไรมา เอาได้มา2อันเฉย วันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมาก
ครับ
แค่อยากจะมาขุดดิน เฮ้ย ไม่ใช่ละ เฮ้ย เฮ้ย ลงไปเก็บเร็ว ดิน ใครๆก็ชอบ เปิดประตู ขึ้นมาแล้ว
เปิด ขึ้นมา
อ้าว ล่วงอีกแล้ว ดีนะทำพื้นไว้ข้างล่าง ถ้าไม่ทำก็ตามยถากรรม
ผมว่าเรากบน้ำตรงนี้ก่อนดีกว่า
นึกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้หญ้าใช้ถนน เฮ้ย เอาแล้วไง จะต้องใช้อันนั้น โอเค บล็อกหญ้าบล็อกสุดท้ายของโลกนี้ ตอนนี้พวกเรามีความหวัง
ยังมีความหวังอยู่เสมอ
งั้น ตอนนี้ใกล้เช้าแล้วใช่ปะ
ใช่
งั้นก็ขอจบ part แรกแต่เพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากเราคงมีความหวังแล้วล่ะ
ครับ
ลาก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์
ครับ
แชร์ด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ